บืนเอาได้บ่เอา
ปลาบืนเนาะ
อืมปลาบืนโอ้เจ๋งแต่ว่าจับปลาเป็น พออดตายแล้ววันนี้ไปย่าง
จ้า
ย่างน้ำหนาหาปลา
มีปลาบ้าจ้าแม่
<laughs> เจอ
มาจับปลาบืนจ้าถ่ายคลิป
อืมไปเกินพุ่นไปพ่อปลากัน อืม
ปลาปลาบิน
อืมพี่น้องเขาลม
อืม
เขางามๆลม
อืมยายยาย
ลมมัดทงมัดทาลด อันนี้บ่ลม
มาเด้อมาจับปลาบืน
อันนี้สิได้เกี่ยว
มาจับปลาบืนไงนะจ้า
อืมไป
ไป ออกเลยครับ จับ
คือพ่อจับเหรอเนย
บ่จับก็ได้
มันเป็นหยังปลาคอใหญ่เป็นติ
อยู่ใส่
นั่นแหละมันหันดำๆกำข้อหลด
อยู่ใส่
ดำดำไหม
บ่เห็น
อืม ดาวเซอร์ อืมเขางามบักคัก
บ่เห็น
มันสิมันยังลมสูงเลยมันสิลงอีกว่ะ
ฮะก็บ่เห็น
ลมหมดเลย
ยายก็บ่เห็น
ข้าวบักแดงก็ลมคือกัน นี่แม่ลมทั้งผอูลมแจบสิ เฮาเฮาเฮาเอาไม้สาวมางัดขึ้นบ่ได้เลย
โอ้ยมางัดข้อนี่
<laughs> งัดข้อเขา พี่น้องเขาลมปูน้ำมึงดู เขางามบักคักมีแต่ห่วงใหญ่ๆอืม เดี๋ยวมันก็โง่ขึ้น โง่ข้อขึ้น
อันนี้ของสิมันบ่โง่
อีตาสินอนติ โอ้ยพี่น้องเมืองเขาลม
มันถ้าเป็น
มาเบิ่งเอาเด้อเขาพี่น้องเขาทงปะน้อยลมหมดทุกไฮแล้วจ้า
ถุงเนื้อจ้าพี่น้อง
แซ่น้ำแซ่ตมแล้วบัดนี้
เด้อดูพี่น้อง
อันนั้นถ้าเป็นจู
อุ้ยปลาบืนไง
อืม
ปลาบืนไงจับได้แล้ว
เขางามบักคักมีแต่ห่วงใหญ่ๆลมหมดวันนี้ป้าน <laughs> บางผลกับบ่ย่อย ลมคักลมแน่แต่วันนี้นี่เขาอีตำยังลมขนาดนี้ ใกล้สิได้เกี่ยว อันนี้มันบ่ปูน้ำเนาะ พี่น้องเมือง เขาลมเขาลม ไปอันนี้ลมแจบเลยพี่น้องเขา
เคยแกะเขาอ่ะ แกะเขาน่ากินอร่อยแน่
มันเขาดำเนาะ เขาจากงามๆเจอพายุมา
เขาจับหยังเขาจับ เขาจับหยังเขาจับเขาจับหยัง
พี่น้อง
เขาทิ้ง
ขอย้ำไอ้ ไต่คันแท้บ่ได้เด้บัดนี้ ย่างยากเลยหันบ่โกยออกจากคันหน้านี่ เขาสิโกยออกโกยออกบ่ได้หรอก เกี่ยวพุ่นละสิโอ้ยยางยากเด้นี่
โอ้ยให้รถเกี่ยวไม่ตัดของบุญน้ำบอลเนี่ย
ปื๊ดพี่น้องเขางามๆลม
โอ้ยนี่ตาปลาบืนเรา ปลาบืนเยอะมาก
เบิ่งฟังนี่ ลาบแซ่น้ำเลยพี่น้องเอ้ยเขา พากันดำสู่กับหอย
พี่น้องมาจับปลาบืน
สู่หอยแล้วก็มาสู่กับน้ำสู่กับพายุพี่น้องเอ้ย หัวอกชาวนา
เท่าดอกขี่มา
เอออันนี้ใครอยู่เนี่ย ทางผุ่นเด้ล่ะ ปีที่แล้วแหงร้อยน้ำคักดอก เข้าไปใส่
ไป
ไปโลดทั้งบ่ไปทั้งสิไปพูด พูดแม่ห่วงเขาแม่แดงใจวายอยู่
น่ะ
เสียดายเด้เนาะ
ยายบอกว่าบ่ไม้ยาย ยายตัวล่ะ
ตัวเด็กน้อยเล่นไปสั่นล่ะ เด็กน้อยขี้ดื้อ
ยายต้องสั่นยายถึงเด็ก
อืม ใส่ อันนี้มันหล่มเกินไปสิ อีหยังกัดแมว แมวกัดกันติ เอออังสีมันยังโง่อยู่เนาะ พุ่นน่ะแต่ฝนตกมาอีกมันสิอยู่บ่ล่ะเพิ่น เอาเอาซ้ำนี่ก็พอแล้วฝน <laughs> พี่น้องเขางามๆลม
หางแดงอ่ะ
เขาสุกห้างเฮามันสีแดงก็นี่ดื้อ
ไปครับขึ้น
โอ้ยฝนตกติ
ครับขึ้นไปทางนู้นเตาน่ะล่ะ
ฝนตกห้ามเฮาอีกแล้วมันรอทง ตกบ่มีปีมีคุยเนาะฝนก็ได้ ตกเอาดื้อๆ มาเลาะทงก็เจอฝนยังไม่รอบทงเลย
หากินเด้อเอาปลาบืนไป
ไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่ กลับไปอาบน้ำจ้ะ สาฝนตกพนนะพี่น้อง
ถ้าฝนตกใส่หัวหลานนี่เสื้อตีฝนตายเลย
อืม
ตีฟ้าฟ้าเดียมเน็ตงาดงาดงาดทุกเว้นทุกเว้น
เฮ้ยมันบ่ลมเนาะดีเนาะ เนาะเม็ดเม็ดขาวสันๆตัว มันคือกันเขาอีเตี่ย
อันนี้ของหลานอันนี้ของยาย
อืม
นี่ของฟัง
มันคือกันเลย
ฟังฟังนี่ มันคนละพันเนาะ เม็ดเม็ดบักใหญ่บักงาม
ใส่ โอ้เม็ดบักง่ายเงาสี เราบ่ไก่กินเขา
ยังเก็ดเขาไปน้ำเดี๋ยวนี้ <laughs> เห็นห้องไหนว่ามาเก็ด เขางามๆมันลมว่ะ เสียดายเขา เอาอันนี้คือลมอ่ะกล้วยคันแท้น้ำเพิ่นเนาะบัดนี้ พี่น้องไปก็บ่ได้
เขาแค่กับปูคุยลมนี่
<laughs> พ่อเขามันหล่มมาทางนี้แล้วเนาะ โอ้ยเขางามบักคักแต่ว่าหล่มพี่น้องเอ้ย ห่วงแดงใจวาย ฝนตกกับพากันมาเลาะทงเลยพี่น้อง ฝนตกเขาก็เศร้าอันฝนหยุด ผู้ใดบักบางปอนตะวัน
เฮ้ยเรียกครู ครูติ
ผู้ใดบางปอนติ
ไอ้ปอนปอน
ย่างดีเด้อปอน
เออเออแม่นแม่นเดี๋ยวคอยจะย่างดีๆ
<laughs> ตัวสิสุคนลงหน้าอยู่เอ้ยขั้นหน้าอยู่เลยนี่
ฟุกยาลงน้าก่อนล่ะ
หืม
เนี่ยฟุกยาลงน้าก่อนไอ้ปอนปอนฟุกฟุกยาลงน้าก่อนล่ะ โอ้ยมามึงเขายาย ยายมึงเขา เขาหลังคือเม็ดใหญ่แท้
นิดใหญ่แล้ว <laughs> ง่วงแดงใจวาย กลับติ
พาไปหา
ต้องถออ่อนกระลาบแต่ผุนไปหอดผุน
ฟังแม่
ไปกลับบ้านฝนตก
ฝนตกตายแล้ว
ตอนเนื้อเนื้อบางสีมันเกี่ยวบักดีเลย
แม่นเนาะขันมันหล่มซ้ำนี่เนาะ
อืม
นี่มันหล่มคักคนบ้างเด้อ
ไป
อืม
ระบายน้ำออกไปไว้
คอยได้ไปเนาะคอยเอาปลา
น้ำก็ไหลสาบ้านนี่
ไปลาบกิน
อันนี้มันหล่มซ้ำนี่มันปลอดภัยอยู่บ่เนี่ย
เออ มีซ้ำๆที่ลมสีดิน
ไปปูปลา
หมวกจุดน้ำ
แม่ปูปลา มาหาออกมานา
มันจะแช่โดนนะก็เหือเกลียว
มันลมเป็นส่วน
นาปู
อืม
ลมหมุน
ปลา ได้ปู ได้ยายอย่าไปปลาเห็นแต่ แต่ปลาคอ
เอาไปหยัง
เอาไปลาบกิน
ห้องแดงถ้าเป็นเขาอีเสียเนี่ยมันก็เลยบลม คือของเฮา
มันหล่มตลอดนี่
เออ
ทั้งหุ่นกระดงแดง
ถ้าหนุนอ่ะ
นี่เขาอีเสียเสีย
ๆทั้งหุ่นว่ามันดำแล้วจะย้ายหุ่น
เออเอาคนเขาเจ้าไม่เห็นมันลม
หล่มละเนระนาดเลย
ยายหนุ่มหนุ่มตัวอย่างอ่ะ
ขันเขาบ่หล่มนี่มันสิมันงามคักงามแน่
ยายตัวอย่างอ่ะ ล่าเล่นล่า
ถ้าเบิ่งเกี่ยวมันสิเป็นลักษณะใด
เป็นผู้ใหญ่ ยายเป็นผู้พ่อ
มันก็สิได้อยู่แหละแต่ว่ามัน
มันก็ห่วง
บ่ อืม เขางามก็เดือกระดอเนาะ
เออบางทีใช่อย่างนี้ นะไปแก่
มันยังได้ไปล่มซองนั่น ปลูกต้นไม้กันลมมาลมมายามหน้าหนาว
ปลูกต้นไม้ตอนหนาหนาวสิลูก
บ่ปลูกต้นไม้ต้นให้มัน
นี่เด้
กันลมมาให้ลมพัดเข้าลมยามหนาหน้าเดือนจังสี่มา
อันนี้บ่เข้ากันนะ
เดือนเดือนตุลา
บ่บ่ไป
พฤศจิกา
บ่ไป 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 บ่ไป
อืม
บ่ไป
แต่มาบางวันนั้นมันก็ห่วงเลย
เขามันยืนกับเบื้องดีเนาะ เขามันล่มพี่น้องมั้งเนาะ ดูไม่จืด สิมาจับปูไปหายามันจน
ให้น้ำมัน หายุยังจับปูจับปลาจับปูก็ได้
อยู่เฮียนสิมีปลามีปูใส่จับ จับน้ำทงต่อจับปลาจับปู
เอาจับ
มา
เก็บถี่
เดี๋ยวก็ตกคนหน้าดอก
เอา
ค่ะคน